ดิฉันจะไม่นั่งเป็นองค์ประชุมให้พวกเธอหรอกนี่มันเป็นงานของรัฐบาลรัฐบาลก็ไม่หาคนมานั่งให้ครบสิ
อืม อืม
เรื่องอะไรเราจะไปนั่ง
อืม
เอาไม่ได้เอาเงินมาให้เรานะ
อืม
รวม10 ล้านมีคลิปนะคะมีคลิปค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบพูดจาไม่มีหลักฐาน
เอามาสิครับ
ดังนั้นเนี่ย
และสสคนนั้นไม่เอา
ไม่เอาเสร็จแล้วก็บอกว่าให้เขาโพสต์สิให้เขาแชร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีแบบอยู่ดีๆ Facebook เขาก็เพจเขาก็แบบโดนระงับอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ผ่านพ้นช่วงที่เราต้อง
ไม่เอามาฟังสิ
ได้เดี๋ยวส่งให้
มันเกี่ยวอะไรกับเพจเฟซบุ๊กโดนระงับไม่ปล่อยเพจตัวเองก็ไม่ปล่อยเพจพรรคสิแล้วเรื่องมันไม่เป็นเรื่องอันหนึ่งอันเดียวกันน่ะ
อ่ะส่งมาเลย
จากเรื่ององค์ประชุมไปเรื่องตั้งแต่สมัยวาระหนึ่งวาระสอง
ใช่
Entertainment Complex มีคลิปจ้างบุตร อันนี้อาการหนัก ศิริกัญญาดิฉันไม่คิดว่าคุณจะอาการหนักขนาดนี้
อาการน่ะ ไม่แล้วอันหนึ่งอะ
แล้ว คุณตาไม่แข็งคุณสู้อีกคนหนึ่งไม่ได้อีกคนหนึ่งเขาตาแข็งแล้วแบบแตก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 เหมือนเขาตอกแตกอ่ะแต่ศิริกัญญายังวิทยายุทธยังไม่กล้าแข็งไม่เนียนตาไม่แข็งไม่ตบตาร้อยเรียงเรื่องไม่เป็นระบบ
<laughs> ใช่ ใช่ ไม่เนียนไม่เนียน ยัง ไม่เนียน อืมเอาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าสสขอนแก่นสสขอนแก่นพรรคประชาชนมีแค่3คนเท่านั้นวีรนันท์ ฮวดศรีอิทธิพลชนทราสิริชัชวาลอภิรักษ์มั่นคง3คนนี้ เท่ากับว่าคุณโดนติดต่อมา เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นคนขอนแก่นไปบี้3คนนี้ซิว่าคลิปอยู่ไหน เออเอามาเลย
เรานี่แหละจะบี้ เรานี่แหละจะบี้คุณศิริกัญญาคะ
เออ
ถ้าคุณมีคลิปขนาดนี้แล้วคุณเป็นพรรคฝ่ายค้านคุณตรวจสอบมาแล้ว500อย่างทั่วโลกทุกโครงการถ้าคุณมีคลิปขนาดนี้คุณจะอมไว้ทำหอยอะไรคะ ใช่ไหมคุณจะอมคลิปนี้ไว้สร้างปราสาทวิมานอะไร
คุณอุตส่าห์ อืม
คุณอยากจะถล่ม คู่ต่อสู้พรรคคู่แข่งคุณจะแย่อยู่แล้วคุณจะนั่งทับคลิปไว้เพื่อปล่อยมาสิเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจ่าย
อืม อืม
เราไม่แบกนะถ้ามีการจ่ายอะเราไม่แบกเอาคลิปมาเปิดเลยแล้วคลิปเนี่ยมันดองไว้กี่เดือนแล้วตั้งแต่สมัยกฎหมาย Entertainment Complex เข้าสภา คุณนั่งทับไว้ทำไมคุณอมไว้ทำไมคุณจะไว้ดองทำคอมบูชาเหรอ
อืม <laughs> คิดดูแล้วมีการอ้างนะว่ามันไม่ดีเลยนะว่าอ๋อคิดจะปล่อยให้แต่ว่าเพจของเนี่ยวีรนันท์อิทธิพลชัชวาลเจ๊งไปเข้าไม่ได้
แล้วก็รู้เหตุผลที่เจ๊งก็ไม่บอกด้วยนะแล้วตัวหัวเราะก่อนพูดด้วยนะ
คุณ
ก็เพจเขา แห แล้วถูกระงับไปหรืออะไรนี่แหละตลกเป็นเด็กเลี้ยงแกะเวอร์เครดิตของคุณแบบสสรุ่นใหม่พรรคการเมืองน้ำดีอะไรคือแบบ นี่ ไม่คิดว่าคุณจะน่าขยะแขยงขนาดนี้อ่ะ disgusting มากอ่ะนั่งฟังอ่ะ
นี่ คุณนะคุณมี คลิปคุณมีกลุ่มไลน์นักข่าวเท่าไหร่นักข่าว follow คุณเยอะแยะมากมายปล่อยคลิปลงไปในกลุ่มไลน์นักข่าวเลยไม่ต้องมาโพสต์หรอก
คือพี่เกดมันต้องรอโพสใน
เอาจริง
Facebook ตัวเองด้วยเหรอแล้ว Facebook แบบอยู่ๆ Facebook เพจสสถูกบัญชีถูกระงับโดยมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ตลก อันเนี้ย เป็นลูกเป็นหลานน่ะมาโกหกแขกแบบเนี้ยแขกยังแบบว่า เดี๋ยวก่อนนะลูกมุกนี้มันไม่เนียนค่ะลูก
ๆอืม
อันนี้ มันระดับเด็ก แบบป.5 ป.6 มาโกหกพ่อแม่อะพี่เก๋
อืมเนี่ยอืมเนี่ยวุ้นเส้นยังปล่อยคลิปน่าเชื่อถือกว่าเลยอะคุณเทียบกันจริงๆนะ
คืออันนี้ไม่มีคลิปด้วยไง
เออ
แล้วก็คนที่โทรมาก็นิรนาม
ใช่ไง
คุณผู้ชมคะถ้ามีคนเนี่ยจะเอาเงินมาติดสินบนแล้วบอกว่านิรนามอ่ะมันเป็นแก๊งมิจจี้มาจาก กัมพูชาแล้วมั้งมันเป็นแก๊งสแกมเมอร์แล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมลองจินตนาการว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นสสแล้ววันดีคืนดีมีคนโทรศัพท์มาแล้วบอกว่า
อืม
นิรนามนะคะช่วยโหวตให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่โอนให้ก้อนแรก4 ล้าน เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้มึงโดนสแกมเมอร์หลอกแล้วค่ะมิจฉาชีพใกล้ฉันแล้วอันนั้นน่ะอีดอกแล้วมึงยังมีหน้าเอามาออกรายการสรยุทธ์ว่ามีคนจะจ้างมึงไปโหวตมึงเนี่ยเหยื่อสแกมเมอร์เบอร์1แล้วป่ะคะ
อืม
บ้าบอ
อืมครับอ่ะ
พี่เก๋
ยังไงก็ตามวันนี้ก็ต้อง
มันมีด้วยเหรอนิรนามอ่ะ
อืม
คุณผู้ชมแค่บอกว่าคนโทรมาเป็นนิรนามอ่ะมันก็ไม่ต้องเชื่อแล้วแล้วเวลาที่บอกว่าเอ้ยเรื่องอะไรเราจะเป็นองค์ประชุมให้คุณพวกคุณมาไม่คบกันเองเรื่องงบอ่ะมันเป็นเรื่องของสภาทั้งสภานะเว้ยงบเนี่ยมันไม่ได้เป็นแต่ของสสฝ่ายรัฐบาลงบเนี่ยถ้ามันผ่านสสฝ่ายค้านก็ได้เอาไปใช้มึง
เอายังไงก็ตามวันนี้ต้องรอดูใน อืม อ่ะ
พี่ยุทธ พี่ยุทธ เพจเขาโดนระงับค่ะพี่ยุทธ